นี่มานี่มานั่งนี้ มาอย่าไปเล่นกับน้องนะบอนะ
อันนี้แกงอะไรครับเนี่ยทำอยู่นะ แกงอะไรเอ่ยพริกแกง ทำพริกแกงเผ็ดนะอ๋อนี่แกงเผ็ด นี่ส่วนผสม อ๋อมีขมิ้นด้วยนะ แกงเผ็ดอันนี้อะไรครับ
แกงเผ็ดเหมือนกัน
แกงเผ็ดเหมือนกันอันนู้น
ใช่จ้ะ
ทั้งหมดแกงเผ็ดหมดเลยอ๋อตอนนี้ทำแกงเผ็ดอยู่
แกงส้มทำไปแล้ว
แกงส้มทำไปแล้วอ๋ออันนี้แกงเผ็ดแล้วเขียวหวานอะไรมีไหม
หมูหวานก็ทำแล้ว
อ๋อเขียวหวานทำไปแล้วอ๋อเขียวหวานก็ทำไปแล้ว อันนี้แกงเผ็ดหมดเลย อืม หอมมาก <laughs> เป็นสมุนไพรชาวบ้านนะ ของบางสะพานน้อยนะเป็นชุมชนที่ทำกันมานานหลายปีแล้วนะ นี่ครับส่วนผสมของทาง สูตรเฉพาะนะของทาง อันนี้เป็นแบรนด์ของใครนะ เขาชื่ออะไรนะเป็น
เจ๊เจ๊แหววอ่ะ เจ๊แหวว
เจ๊แหววใช่ไหมเป็นเป็นพริกพริกแกงเจ๊แหววนะ
พริกแกงเจ๊แหวว
พริกแกงเจ๊แหววบางสะพานน้อยนะนี่ครับ มีแกงส้มมีแกงเขียวหวานใช่ไหม
แกงคั่วกลิ้ง
แกงคั่วกลิ้ง
เผ็ดแล้วก็แกงกะแกงเผ็ด
แกงเผ็ดไตปลามีไหม
ไตปลาก็มี
ไตปลามีโอ้มีหลายแกงเนาะ นี่ครับทำกันทีเยอะๆแบบนี้เลยนะ เขาจะทำส่งขายนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนพื้นบ้านนะ ทำส่งขายทำแบบแม่ค้าแม่ค้าก็มารับไปขายในตลาดด้วยนะ แล้วก็ มีทำส่งออกด้วยนะฮะโดยผ่านทางเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวเข้ามาซื้อกันได้นะฮะเดี๋ยวจะ อ่าลงภาพไว้ให้ดูนะครับนี่เป็นขั้นตอนการทำนะ นี่ครับ มีขิงข่าตะไคร้พริกอะไรพวกนี้นะ กระชายอะไรเงี้ยต่างๆเลยเยอะไปหมดเป็นสมุนไพรไทยนะ หอมมากนะเวลาเข้ามาอยู่ข้างในนะ นี่ครับ อันนี้ทำครั้งนึงกี่กิโลครับเนี่ย ทำครั้งนึงกี่กิโลครับ
แปดสิบ
แปด
วันก็แปดสิบ
แปดสิบกิโลเหรอเฉพาะอย่างเดียวนี่นะ โอ้ อย่างละแปดสิบโลเลยเหรออ๋อเยอะเนาะ
แกงเยอะแกงส้มก็
แกงส้มก็
ก็ยี่สิบกว่าโล
อ๋อนี่ครับ อันนี้มาคลุกเคล้ากันก่อนนะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เออมันออกมาละเอียดมันออกมาเป็นสีแดงเลยเนาะ ในเครื่องบดนะออกมาเป็นสีแดงเลยนะ เฮ้ยโอ้ใส่พริกขนาดนี้เลย ใส่พริกเยอะมาก อ๋อต้องไปชั่งก่อน
ทุกอย่างต้องชั่งทุกอย่าง
ทุกอย่างต้องชั่งก่อนให้เป๊ะ
ใช่
เพราะว่าเป็นสูตรของเขานะ เป็นสูตรลับเฉพาะนะฮะ อันนี้เขาอนุญาตให้มาถ่ายทำนะฮะก็เลยเข้ามาได้นะ <laughs> นี่ โอ้ยเผ็ดไม่เผ็ดก็ให้มันรู้ไปดินะพริกเยอะขนาดเนี้ย ลองกันจี๊ดจ๊าดอะ ดูครับเป็นพริกแห้งนะ ย้อนแสงนิดนึง นี่ใส่กระเทียมด้วย ใส่กระเทียมเข้าไปอีก โอ้โห อันนี้คือเขาเขาบดละเอียดครั้งเดียวได้เลยใช่ไหม
อันนี้บทหยาบอันนู้นบทละเอียด
อ๋อเครื่องนี้เครื่องบดหยาบ
ใช่
แล้วก็ไปบดละเอียดอีกทีหนึ่งเป็นสองขั้นตอน
อันนู้นบทละเอียด
อันนี้คือขั้นตอนการเตรียม
อ่า
การเตรียมส่วนผสม
แล้วก็คลุกเคล้า
พอเสร็จแล้วคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ไปใส่เครื่องบดหยาบเสร็จแล้วไปบดละเอียดแล้วหลังจากนั้นก็เสร็จแล้ว
ใช่ เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จขั้นตอนนะฮะแล้วก็ทำเป็นกิโลเป็นกิโลเป็นถุงก็ว่าไป แบบนี้นะ นี่ใส่กระเทียมโทนเข้าไป เอ้ยเขาไม่เรียกกระเทียมโทนเขาเรียกกระเทียมกลีบ นี่แบบนี้เลย อ๋อช่างด้วย ช่าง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  อืม นี่แบบนี่มาดูเครื่องก่อน โอ้นี่เครื่องละเอียด อันนี้เครื่องบดหยาบนะฮะ อันนี้หัวหอมนี่ นี่กระชาย โอ้โห ของพวกนี้มันมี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 ตลอดเลยเหรอเราสั่งไว้มีของใช้ตลอดเนาะ
มีสั่งเขาประจำแล้วเขาก็เอามาส่ง
อ๋อสั่งประจำแล้วเขามาส่งเป็นสินค้าของที่นี่เองหรือว่าต่างถิ่นครับ
อันนี้มันของที่นี่เอง
อ๋อของที่นี่นะ
ไม่ไกล
กระชายของ
อยู่ อยู่ ไหนนะ
แถวๆบ้านเราเนี่ยนะ
เขาเลี้ยว
อ๋อครับ นี่คลุกเคล้าแบบนี้ แต่มันมีส่วนผสมของเกลือด้วยนะเกลือ
เกลือเกลือก็มี
เกลือต้องมีแน่นอนนะเพราะว่ากันเสียกันบูดอะไรพวกนี้กันได้นะ ทำให้เค็ม อ๋อนี่ตักแบบนี้เหรอโอ้นี่เสร็จแล้ว โอ้เยอะนะเนี่ย ใช้มือนะฮะ อืม บดหยาบบดละเอียดสุดยอดครับ